สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Long Dark เกมนี้จะเป็นเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดนะคะ อยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นของหิมะอุณหภูมิติดลบหลายสิบองศา เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันว่าเราจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงหรือกี่วัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวฉากเนื้อเรื่องนะคะ ตอนนี้เอ่อยังไม่เปิดให้ใช้นะคะ อยู่ระหว่างการพัฒนา ส่วนตรงนี้ในหมวดอิสระนะคะ จะให้ผู้ชมเลือกระดับความยากง่ายของเกม ก็มีระดับง่าย ง่ายปานกลางยาก ก็ขอไว้ที่ปานกลางก่อน ส่วนภูมิภาค ก็จะมีอยู่หลากหลายโซนเลยทีเดียว งั้นเอาเป็นแรนดอมก่อนดีกว่า โอเค เลือกผู้รอดชีวิต เราจะลองเป็นผู้ชายดูน่าจะทนทาน ชื่อ จะตั้งชื่อเขาว่า แอนดริว นะคะ คุณประสบอุบัติเหตุโดยพายุสุริยะพัดเครื่องบินตกลงมากลางป่าในตอนเหนือของแคนาดา คุณจะรอดได้นานแค่ไหน มาลุ้นกันเลยดีกว่า คนเก่งที่รอดจากเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเดิม โรเบิร์ตสัน เดวี อืม ตอนนี้เราอยู่ใน เป็นเหมือนบ้าน มีเสียงเอียดอาร์ตด้วยอ่ะ เหมือนบ้านผีสิงเลยอ่ะ มีเสียงแบบอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนประตู เหมือนบ้านผีสิง เฮ้ย นี่เราอยู่ในบ้านผีสิงหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเราจะเก็บของ เนยถั่ว
Hope nobody needs this anymore.
นะคะ ก็เป็นซุปมะเขือเทศ ไม้ขีดไฟค่ะ อืม ไม้ขีดไฟ เรามาดูกันฝั่งนี้ เหมือนจะมีอะไร น้ำมันตะเกียง แล้วก็เป็นน้ำมันตะเกียงสองขวด แล้วก็มีอะไรอีกไหม เรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ เปิดไฟได้ไหม <laughs> เปิดไม่ได้ อันนี้คือประตู เป็นกล่องไม้ ไม่เอา เรายัง เราจะยังไม่พังมันค่ะ เดี๋ยวเปลืองพลังงาน โอเค ด้านล่างนี้คืออะไร อ๋อ เป็นลังไม้เหมือนกัน เราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่า มีของให้เราไหม เฮ้ย มีอยู่ในตู้อ่ะ ต้องพังตู้เหรอ อ๋อ เปิดตู้ แล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เปิดได้แค่นี้เหรอ แล้วจะเอายังไงอ่ะ เปิดเยอะๆได้ไหมอ่ะ มันเปิดยังไง นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ไง เป็นน้ำโซดา ข้างล่างอ่ะ นี่ไง อะไรอ่ะ น้ำองุ่นนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะ เหมือนกัน เดี๋ยวนะ
I could use this.
น้ำองุ่นนะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อ จะเก็บให้หมดเลย อันนี้อะไรอ่ะ อาหารสุนัข อาหารสำหรับสุนัขบรรจุกระป๋อง เหม็นไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้ท้องหิวเว้ย เก็บไว้กินยามหิวได้ <laughs> หนังสือพิมพ์นะคะ
That'll come in handy.
เป็นตัวจุดไฟได้ ส่วนอันนี้ช็อกโกแลตแท่ง มีอีกไหม อืม ตู้เย็นอีกอันนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาของในตู้เย็นกันต่อ ต้องไปยังไงอะ โอเค เป็น ฮะ มันเก็บแล้วเหรอ มันเก็บแล้วใช่ไหมอะ น่าจะเก็บแล้ว จะมาลื้อกล่องนี้กัน อ้าว อันนี้ต้องทำลายนะคะ เปลืองพลังงาน ยังไม่จำเป็นนะ โอเค เราน่าจะดูของหมดแล้วนะคะ เราจะต้องสำรวจพื้นที่รอบๆนี้ให้หมดก่อนนะคะ มันเก็บไม่ได้เหรอ โซดา น่าจะเก็บได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนี้ก่อนนะว่ามันยังมีอะไรที่เรายังไม่ได้เก็บหรือเปล่า ฝั่งนี้ เราเข้าไปที่เคาน์เตอร์บาร์ได้ไหม ตรงนี้ค่อนข้างมืด มืดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองจุดไฟแช็กดูนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ส่วนตรงนี้ เออ ลงทะเบียน ค้นนะคะ ค้นเผื่อมีตังค์ อ้าว ไม่มีอะไรเลย โอเค ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะคะ ในห้องน้ำ นี่ตรงนี้ มีอะไรให้เราค้นหรือเปล่า เฮ้ย เสียงน่ากลัวมากเลยอะ ถุงนอนนะคะ ปกติถุงนอนเรามีอยู่แล้วหรือเปล่า โอเค มีสองอัน เราจะดูข้างล่าง ม้วนหนังสือพิมพ์ โอเค อันนี้อะไร ไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เป็นชักโครก ชักโครกมันค้นได้ไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราสามารถ เอาน้ำจากชักโครกไปไว้กินได้ค่ะ อย่าบอกใครนะว่าเราเก็บน้ำชักโครกไปไว้กิน เราจะเก็บทั้งหมดเลยนะคะ โหนี่ เราตกอับขนาดต้องกินน้ำชักโครก พ่อแม่หนูจะรู้ไหม โอเค เราจะมาค้นกล่องยากันนะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ตู้ มันล็อกอะ เดี๋ยวเราจะลองจุด เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองจุดไฟ นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมจุดไฟไม่ได้อ่ะ อ๋อ นี่ไง โอเค เราจะมาดูกันว่า ของมันหมดหรือยัง เฮ้ย ยังมีกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนี้อันนึง เราจะเก็บ ว่ามันมีประโยชน์ต่อเรา โอเค ตอนนี้ของหมดแล้ว เดี๋ยว เราจะออกไปข้างนอก ไปค้นอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ เราจะไปที่ห้องนี้กัน เฮ้ย เราเจอตะเกียงใช่ปะนะ นี่ไง เรา เจอตะเกียงค่ะ
What have we here?
จุดตะเกียงเลย เดี๋ยวยังไม่จุด ยังไม่จุดนะ เราจะยังไม่จุด ถอด ถอดยังไงอะ อ่า เฮ้ นี่เป็นถังน้ำมัน ถังน้ำมันก๊าซใช้เป็นเชื้อเพลิงในตะเกียงได้ อุ้ย เราเจอถังน้ำมัน ถังเบ้อเร่อเลยอ่ะ แจ่มเลย
Hope nobody needs this anymore.
โอเค คุ้มมากเลยนะคะ มาตกอยู่ในที่ที่เป็นแบบของเยอะขนาดนี้ เราจะดูให้ทั่ว แฉลงนะคะ เฮ้ย นะ โอ้ เสียงหลอนอะ ลิ้นชัก อืม ลิ้นชัก
I could use this.
เจอแฉลง อันนี้ คนได้ไหมอะ โอเค คนลิ้นชักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นอะไรสักอย่าง arrow shape โอเค ตอนนี้ เรามีของอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเลย เราจะไปค้นกันต่อ เดี๋ยวเรา อันนี้มีอีกห้อง อ๋อ ห้องนี้คือห้องที่เราเพิ่งจะเข้าไปมาเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เป็นวิทยุ เก็บไม่ได้เหรอ เก็บไม่ได้นะคะ แล้วก็ หนังสือ ถึงแม้จะเป็นแหล่งความรู้ แต่ตอนนี้เอาไปเผาแก้หนาวใจดีกว่า เยี่ยม โอเค ไปดูตรงนี้กันดีกว่า ล้อรถ ลิ้นชักนะคะ ขวานตัดไม้ มีดล่าสัตว์ โอ้ อาวุธครบมือกันเลยทีเดียว
That'll come in handy.
ผู้ไฟ เอ่อ สายเบ็ดนะคะ ใช้ตกปลา ก็ น้ำมันตะเกียง ตะขอเบ็ด เดี๋ยวขอดูพลังงานก่อน โอเค ในห้องนี้ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียว อ๋อ เฮ้ย เป็นโต๊ะคราฟอ่ะ เนี่ย ถ้ามีไม้มีเศษผ้า มีน้ำมันก๊าซก็จะมี ก็จะคราฟคบเพลิง คบเพลิงได้ เฮ้ย อ๋อ นี่จะเป็นโต๊ะคราฟนะคะ อืม ชุดตกปลา อ่ะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราคราฟเบ็ดตกปลาได้ จะลอง ลองใช้ดูดีกว่า อืม อ่ะ ตอนนี้เราได้เบ็ดตกปลามาแล้ว โอเค เรามาดูกันนะ ในกระเป๋า นี่ไง เบ็ดตกปลา เฮ้ย ดีอ่ะ อ่ะ เรามาลื้อลิ้นชักก่อน กระสุน มีกระสุนแต่ไม่มีปืน โอเค ใช้ตะเกียงดีกว่า มองเริ่มมืดละ เราจะมาจุดไฟกันนะคะ โอเค เอ้ย เราจะมาลื้อ อ่า อันนี้เป็นลังไม้ เฮ้ย อันนี้ขวาน ได้ขวานมาอีกแล้ว โอเคนะ ตรงนี้เหมือนเป็นโรงรถเลยนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า มีอะไรแอบอยู่ในนี้ไหม ไม่มีนะ ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง อ่าตรงนี้มี อ่า ตู้ ตู้ยา มียาฆ่าเชื้อ โอเค ตรงนี้เป็นกล่องเครื่องมือ อ๋อ เก็บไปทั้งกล่องเลยเหรอ ลิ้นชัก เดี๋ยว อ่ะ เฮ้ย ทำไมเปิดลิ้นชักแล้วมันมา กระเป๋า ฮะ อ๋อ เราใช้ลิ้นชักนี้ในการเก็บของได้นะคะ เก็บของที่เราไม่ใช้ โอเค ในห้องนี้ เราดูครบ เดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อนะ เรามาดูตรงนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวเราตู้เอกสาร ไม่มีอะไรเลยเหรอ
What have we here?
อ๋อ หมวก โอเค แล้วก็มาลิ้นชัก ได้น้ำ เยี่ยมเลย เอ๊ะ นี่เหรอ อ่ะ ลิ้นชักนะคะ เฮ้ย เป็นเนื้อแดดเดียว นี่กระสุนปืน เก็บ มาลื้อตรงนี้ต่อ มีไหมเศษเหล็กนะคะ อืมเสียงหวานมาก
Hope nobody needs this anymore.
ช็อกโกแลตในถั่ว น้ำหวาน อืม เป็นน้ำผลไม้ ถุงกาแฟ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ จะรวบรวมของให้ได้เยอะที่สุด โอเค หมวกไหมพรมนะคะ ไม่ใช่ เฮ้ย ดับไฟเหรอ ต้องเข้าไปใกล้ๆก่อน โอเค เป็นหมวกอีกแล้ว ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้อีก เราจะค้นให้หมด ไม่ใช่
I could use this.
รองเท้าบูท เก็บ ต้นไม้ก่อนเหรอ ยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็เป็นเศษเหล็ก เศษเหล็กนี่ก็ไปคราฟของได้ อันนี้ กล่องเหล็ก ค้นค้นค้น อ้าว ไม่มีอะไรเลย อันนี้อะไรอ่ะ ดูได้ไหม อ๋อ ต้องพังมัน อันนี้เป็นที่นอนเหรอ นะ อ้าว มีที่นอนแล้วนะคะ คืนนี้ มีกระสุนแอบอยู่ตรงนี้ด้วย ฉันเห็นนะ อย่าแอบฉันเลย โอเค ตอนนี้เราก็รื้อครบแล้ว อันนี้ออกจากห้องเหรอ มีห้องอื่นอีกไหม เดี๋ยวขอไปดูห้องอื่นก่อนนะ อืม ตรงนี้มันมีกระป๋องตกอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ นี่ไง อ้าว เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ เฮ้ย มีพลุไฟด้วย เมื่อกี้เราไม่เห็นเพราะว่ามันมืดนะ โอเค เราจะเก็บไปพลุไฟนี่มีประโยชน์นะ โอเคค่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ข้องใจกระป๋องนี้มันเก็บไม่ได้เหรอ นี่นะ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร กระป๋องเปล่า เดี๋ยวเรา นี้น่าจะหมดแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลอง ออกจาก ในห้องนี้ไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่า ดับไฟก่อน เฮ้ย อ่ะ อืม ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกของตัวอาคารนะคะ เป็น อืม มีอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ หมาหอนเหรอ ดับไฟก่อนนะคะ จะดูรอบๆ ขอเก็บตะเกียง เก็บตะเกียง นี่ อ่า เดี๋ยว ตอนนี้ อืม อยู่ในช่วงใกล้ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไป นิดนึงแล้วกัน เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ เสียงหลอนมากเลยอ่ะ หมาหอนเหรอ นี่นะ กี่องศา ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบสิบหกองศา โอเค เดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่รถ รถคันข้างหน้า จะเห็นอะไรไหม อืม ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ มีอะไรอีกไหม อย่างเดียวเหรอ ไม่มีอะไรเหรอ
That'll come in handy.
น้ำ มาแล้วนะ นี่น่ากลัว กลัวจริงนะ อีก อีกประตูหนึ่งแล้วกัน นี่มีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับ กลับไปที่กระท่อม แล้วเดี๋ยวคืนนี้คงต้องนอนพักผ่อนกันที่กระท่อมนี้ก่อน โอเค ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคราฟของ ห้องคราฟ ตะเกียง โอเค เดี๋ยวเราจะไปคราฟของที่เราเก็บมาได้นะคะ อืม นี่ไง ปิดไฟไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ย โอเค ตรง อ่ะ ได้ ตอนนี้เราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง แต่ขอเบ็ดเนาะ มีแล้วอะ เบ็ดตกปลา ถุงมือขนกระต่าย ต้องจับกระต่ายเหรอ ไม่ได้เลยนะคะ โอเค งั้นไปนอนดีกว่า จุดตะเกียง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้อ่างน้ำเหรอ อันนี้เราสามารถที่จะเก็บน้ำไว้ได้ด้วยค่ะ เก็บน้ำ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนอนพัก ที่ห้อง ห้องนี้ ห้องพัก โอเค เราวางตะเกียงไว้ตรงนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวเรา อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะนอนพักที่ห้องนี้ก่อนนะคะ กินก่อน กินน้ำก่อน โอเค ตอนนี้อุณหภูมิของเราก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนอนพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกไปดูรอบๆบริเวณนี้กันต่อ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะคะของเกม The Long Dark เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเจอสิ่งอะไรใหม่ๆบ้าง หรือว่าเราจะเจอสัตว์ร้ายอะไรหรือเปล่า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย